บำรุงไข่ในวัย สี่สิบ ต้องกินอะไรบ้าง หมอหน่อยกินอะไรบ้าง วิดีโอนี้มีคำตอบแล้วก็คำอธิบายมาฝากนะคะ ใครที่กำลังอยากจะบำรุงไข่นะคะ ห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยค่ะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ หมอหน่อยจากเพจ drnoithefamily อีกเช่นเคยนะคะ คุณแม่ท่านไหนถ้าติดตามหมอหน่อยในช่วงเตรียมมีน้องวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่คุณแม่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าในตอนนี้หมอหน่อยกำลังบำรุงไข่นะคะ ก็ plan ว่าปีหน้าอยากจะมีน้องให้อันนาอีกสักคนนึงนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราอายุ สี่สิบ เข้าไปแล้วนะคะ ไข่เราก็อายุแก่มากเช่นกัน ดังนั้นเราห้ามพลาดการบำรุงเขานะคะ เพราะว่าเซลล์ไข่เป็นเซลล์ที่ sensitive มากๆเลย แล้วเขาเป็นเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรา เขาต้องการสารอาหารมากกว่าเซลล์อื่นๆนะคะ ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับการบำรุงไข่มากๆ โดยเฉพาะคุณแม่ถ้ามีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีหรือว่า สี่สิบ ปีนะคะ ห้ามพลาดในการบำรุงไข่นะ วันนี้หมอหน่อยจะมาอธิบายว่าหมอหน่อยบำรุงตัวไหนอยู่บ้างนะคะ ไปติดตามกันได้เลยว่ามีตัวไหนบ้าง กลุ่มแรกเลยนะคะ ที่ต้องบำรุงเลย เราจะเรียกกลุ่มว่ากลุ่มวิตามินบำรุงไข่นะคะ ซึ่งจะเป็นวิตามินรวมนะ หรือเราจะเรียกว่า fertility วิตามินนะคะ ก็คือเป็นวิตามินที่ออกแบบมาสำหรับการบำรุงไข่โดยเฉพาะนะ หมอหน่อยแนะนำให้กินเป็นวิตามินรวมนะคะ เพราะว่าในวิตามินรวมเนี่ยจะมีสารอาหารต่างๆ อย่างเพียงพอนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปกินแยกเม็ดนะคะ จะทำให้เกิดความลำบากในการกินนะ แล้วก็เวลาถ้าเขาผลิตวิตามินมาเนี่ย เขาจะใส่สารต่างๆมา อาจจะทำให้เราได้รับสารอื่นๆที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไปนะคะ ดังนั้นแนะนำให้คุณแม่นะคะ เลือกวิตามินที่เป็นวิตามินรวมดีที่สุดนะ ที่หมอหน่อยกินนะคะ จะแนะนำจะมีสองแบบนะ แบบแรกจะเหมาะกับคุณแม่ที่อายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปีนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นกลุ่มสร้างพลังงานแล้วก็เพิ่มโอกาสในการมีลูก แล้วก็มีสมุนไพรต่างๆที่ช่วยในการมีลูกนะ แต่ถ้าคุณแม่อายุมากกว่า สามสิบห้า โดยเฉพาะมากกว่า สี่สิบ ปีนะคะ แนะนำให้กินกลุ่มนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีตัวเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมี ดี เอช อี เอ ค่ะ เพราะว่าตัว ดี เอช อี เอ เนี่ยจะช่วยเพิ่มปริมาณไข่ในคุณแม่ที่มีไข่น้อยนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่พบว่าคุณแม่ที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปริมาณไข่จะลดลงแล้วนะคะ ดังนั้นการที่จะสามารถเพิ่มปริมาณไข่ได้ในช่วงที่เขามีการกระตุ้นเนี่ย ก็จะเป็นโอกาสที่เราจะมีลูกได้ง่ายขึ้นนะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เข้ากระบวนการ ไอ วี เอฟ หรือว่า อิกซี่ นะคะ แนะนำให้เพิ่มกลุ่มนี้เข้าไปนะ ก็จะช่วยในการมีลูกได้ง่ายขึ้นค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะที่จะไม่ขาดเลยก็คือกลุ่มสร้างพลังงาน แล้วก็ให้พลังงานกับเซลล์ไข่นะ ก็คือกลุ่ม โคคิวเทน หรือว่า ubiquinone หรือว่า ubiquinol แล้วก็ พี คิว คิว นะคะ หลายคนก็มาถามหมอหน่อยนะว่า พี คิว คิว คืออะไร เพราะว่าหลังๆมาได้ยินวิตามินตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะ จะมาอธิบายในคลิปนี้นะคะ ตัว พี คิว คิว นะคะ เป็นวิตามิน like substance นะคะ หรือว่าเป็นโคเอนไซม์นะ ในการสร้างพลังงาน ซึ่งตัว พี คิว คิว จะแตกต่างกับ โคคิวเทน นะคะ ตัว โคคิวเทน หรือว่า ubiquinone หรือว่า ubiquinol เนี่ย เขาจะเป็นตัวเหมือนให้พลังงานกับเซลล์เลย เช่น เหมือนกับเราให้อาหารเซลล์ ให้พลังงานกับเซลล์ แต่ พี คิว คิว เนี่ย จะเป็นตัวในการสร้างไมโตคอนเดรีย หรือว่าอยู่ในกระบวนการของไมโตคอนเดรีย biosynthesis นะคะ ซึ่งถ้าสมมติเรากิน สอง ตัวนี้คู่กันนะ ก็จะทำให้จำนวนแล้วก็พลังงานของไมโตคอนเดรียของเซลล์เราดีขึ้นนะคะ ดังนั้นหมอหน่อยจะกิน สอง ตัวรวมกันในเม็ดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากกินแยกเม็ดนะ เช่นตัวนี้นะก็จะมี ubiquinol นะคะถึง หกร้อย มิลลิกรัมเลย แล้วก็มี พี คิว คิว อยู่แล้ว ยี่สิบ มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งตัว พี คิว คิว ปริมาณที่เขาแนะนำเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัม ดังนั้นกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมก็น่าจะเพียงพอนะคะ ตัวนี้ต้องทานทุกวันเพราะว่ามันจะทำให้เซลล์ของเรามีพลังงานอย่างเพียงพอนะ กลุ่มถัดไปที่จะไม่ขาดก็คือเป็นหนึ่งในสามทหารเสือก็คือกลุ่ม Fish Oil ค่ะ เพราะว่ากลุ่ม Fish Oil เนี่ยนะจะช่วยลดการอักเสบต่างๆที่เกิดกับเซลล์ของเรา เพราะว่าในปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหมูป้งหมูปิ้งหมูกระทะหรือว่าขนมขบเคี้ยวต่างๆนะมันทำให้เกิดการอักเสบต่างๆในร่างกายของเรานะตัว Fish Oil นะคะก็จะไปช่วยลดการอักเสบเหล่านั้นนะแล้วก็จะมีประโยชน์ต่อไข่ของเราด้วยนะนอกจากนี้ก็มีการศึกษานะว่าตัว Fish Oil สามารถที่จะเพิ่มคุณภาพไข่ได้ในคนที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี แต่หมอหน่อยมีเทคนิคในการเลือก Fish Oil มาให้แม่ๆนะคะ ถ้าสมมติว่าจะเลือก Fish Oil แนะนำให้ดูปริมาณของ อี พี เอ แล้วก็ ดี เอช เอ นะให้รวมกันแล้วมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fish Oil ที่เขาให้มานะ ยกตัวอย่างเช่น Fish Oil เขาเขียนว่า Fish Oil หนึ่งพัน มิลลิกรัมใช่ไหม ต้องมีปริมาณรวมของ อี พี เอ แล้วก็ ดี เอช เอ มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fish Oil นะคะ ถึงจะเป็น Fish Oil ที่มีคุณภาพค่ะ ตัวที่หมอหน่อยเลือกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เพราะว่าเขาจะมี อี พี เอ ที่เยอะนะ ซึ่งตัว อี พี เอ เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยในการสร้างผนังมดลูกด้วยนะคะ นอกจากนี้เขาก็มี ดี เอช เอ สูงเหมือนกัน กินง่ายนะคะ นอกจากจะมี ดี เอช เอ อี พี เอ แล้วเขายังมี เอ แอล เอ ด้วย ซึ่งตัว เอ แอล เอ หรือว่า Alpha Lipoic Acid เนี่ยจะมีความสำคัญในการลดอนุมูลอิสระมันก็ยิ่งดีเข้าไปอีกนะคะ และบางตัวก็ผสม astaxanthin เข้าไปด้วยนะ ก็จะยิ่งประโยชน์มีประโยชน์เข้าไปใหญ่เลย ก็สามารถที่จะเลือกทานได้ค่ะ ตัวถัดไปที่จะพูดถึงอีกนะคะ ก็คือกลุ่ม เอ็น เอ ดี Plus ค่ะ หรือว่าตัวที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ที่มีคนไปฉีดนะ แต่ตัว เอ็น เอ ดี นะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าไปร่างกายได้ง่าย ต้องเป็นรูปแบบของ Liposomal เอ็น เอ ดี เท่านั้นนะคะ ร่างกายถึงจะดูดซึมได้ เวลาเลือกวิตามิน เอ็น เอ ดี นะ แนะนำให้เลือกอยู่ในฟอร์มของ Liposomal เอ็น เอ ดี นะ เพราะร่างกายจะสามารถดูดซึมได้ดีกว่า หรือถ้าสมมติหาแบบ Liposomal ไม่ได้ แนะนำให้เลือก เอ็น เอ็ม เอ็น ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะสามารถดูดซึมได้ดีกว่า เอ็น เอ ดี เนาะ แล้วเขาจะไปเปลี่ยนในร่างกายของเราเองนะ ตัว เอ็น เอ ดี นะคะก็จะเหมาะกับคนที่แบบมากกว่า สามสิบห้า แล้วหรือว่า สี่สิบ แล้วนะ เพราะว่า เอ็น เอ ดี ในร่างกายของเราจะลดลงมากๆเลยหลัง สี่สิบ ปีนะ ตัว เอ็น เอ ดี จะทำให้พลังงานในเซลล์แล้วก็ในร่างกายของเราดีขึ้นนะ ก็เป็นเรื่องของการชะลอวัยไปในตัวด้วยค่ะ นอกจากนี้กลุ่มอื่นๆที่เราสามารถทานได้นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มของต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามิน อี ก็สามารถที่จะทานเพิ่มได้นะ หมอหน่อยจะกินตัวที่มีวิตามินซีสูงนิดนึง แล้วก็ตัวนี้เขาจะผสมตัวซิงค์แล้วก็ตัววิตามินดีด้วย ทำให้สามารถลดอนุมูลอิสระ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะทั้งบ้านป่วยแต่ว่ายังรอดอยู่แข็งแรงอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลย รู้สึกว่าภูมิคุ้มกันของตัวเองแข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ ก็ทานทุกวันนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่บำรุงไข่อย่างเดียว มันก็ทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีด้วย นอกจากนี้ตัวอื่นที่หมอหน่อยอาจจะเสริมบ้างนะคะ อาจจะไม่ทุกวันก็คือเป็น resveratrol นะ จริงๆ resveratrol เนี่ยมันเป็นหนึ่งในศาสตร์ของ anti aging ซึ่งจริงๆอ่ะแนะนำให้คนมากกว่า สี่สิบ ทานนะคะ เพราะว่าจริงๆ คนถ้าสมมติว่าเราอยากจะชะลอวัยใช่ไหม เขาจะมีคำแนะนำให้ทำ ไอ เอฟ ใช่ไหมคะ คือเป็นการเหมือนกับอดอาหารทำให้เซลล์มีการ apoptosis ก็คือเซลล์ที่แบบมันแก่แล้วให้ตายไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติเราไม่สามารถทำได้โดยเฉพาะหมอหน่อย ต้องให้นมน้องอยู่เนี่ยเราไม่สามารถทำ ไอ เอฟ ได้นะ ก็เลยจะกินตัว resveratrol คู่กับ เอ็น เอ ดี เพราะ สอง ตัวนี้จะเป็นเหมือนน้ำมันกับรถยนต์นะคะทำให้เซลล์เขาเรียกว่า fasting like mechanism เหมือนกับเขาจะไปหลอกร่างกายเหมือนเราทำ ไอ เอฟ ดังนั้นถ้าเรากินคู่กันเนี่ยร่างกายมันจะคิดว่าเรากำลังทำ ไอ เอฟ อยู่ทำให้มีการเหมือนกับเซลล์ที่แบบมันจะเสื่อมแล้วมันตายไปแล้วก็ลดโอกาสเกิดมะเร็งในอนาคตด้วยนะ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าโปรตีนไม่พอแนะนำกินนี้เลย Fit Protein นะคะ ซึ่งเป็นจริงๆเป็นโปรตีนสูตรที่หมอหน่อยออกแบบเองสำหรับบำรุงในช่วงก่อนท้องนะ เพราะเขาจะมีทั้งอาร์จินีน มี alpha lipoic acid มีโคคิวเทนนะคะ แล้วก็มี zinc ต่างๆที่สามารถบำรุงร่างกายแล้วก็โปรตีนสูงมากๆ ยี่สิบห้า กรัมแต่หมอหน่อยนะคะก็จะกินสลับสลับกันเพราะว่าตัวเองยังให้นมน้องอันนาอยู่เลย ตอนนี้ สาม ขวบแล้วก็ยังขอกินนมแม่อยู่เลยนะคะ ก็คือตอนคืนยังกินอยู่ก็จะมีบำรุงน้ำนมด้วย Love Protein ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสลับกับฟิตด้วยในช่วงนี้ที่กำลังบำรุงร่างกายค่ะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มวิตามินบำรุงไข่ที่หมอหน่อยบำรุงอยู่นะคะ ซึ่งวิธีการทานวิตามินนะก็คือทานตามคำแนะนำของแต่ละแบบเลย เช่นตัวนี้ก็กิน หนึ่ง เม็ดต่อวัน ตัวนี้กิน สอง เม็ดต่อวัน ตัวนี้กิน สอง เม็ดต่อวันเป็นต้น ก็คือขึ้นอยู่กับว่าวิตามินตัวไหนต้องกินกี่เม็ด แล้วถ้าเราจะทานนะคะ ก็อาจจะแบ่งมื้อได้ ปกติวิตามินจะดูดซึมได้ดีหลังมื้ออาหารนะคะ คุณแม่อาจจะแบ่งเป็นหลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเที่ยงที่เป็นหลังอาหารมื้อหลักของเราก็ได้ แต่ว่ามีคำแนะนำนิดนึงก็คือกลุ่มพวกโคคิวเทน ubiquinone ubiquinol เนี่ยแนะนำให้ทานมื้อเช้าหรือว่ามื้อกลางวันนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นการเพิ่มพลังงานให้เซลล์ใช่ไหม ดังนั้นบางทีคุณแม่จะมีอาการตื่นตัว แล้วก็นอนหลับได้ยากถ้าไปกินในมื้อกลางคืนนะ ก็จะเป็นคำแนะนำประมาณนี้ ถ้าใครกินไหวก็กินมื้อเดียวไปเลย แบบหมอหน่อยก็จะกินมื้อเดียวไปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวก็สามารถแบ่งมื้อได้ ไม่ได้มีความจำเป็นว่าตัวนี้ต้องคู่กับตัวไหนกินตามความสะดวกได้เลยค่ะ เอาที่เรา happy นะ นอกจากการกินแล้วนะคะ การดูแลสุขภาพด้านอื่นๆก็สำคัญเหมือนกัน ไม่ไม่ว่าจะเป็นการทานสารอาหารให้เพียงพอนะ การลดสารพิษต่างๆที่เข้ามาสู่ร่างกายเรา โดยเฉพาะ บี พี เอ แล้วก็ฟาเลตที่หมอหน่อยเคยกล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็การนอนหลับให้เพียงพอนะ ก็จะช่วยทำให้คุณภาพไข่เราดีได้เช่นกันค่ะ ที่สำคัญหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวหรือหมูปิ้งต่างๆ ก็ทานให้มันน้อยลงนะ ก็จะดีต่อไข่ของคุณแม่เองค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพแล้วก็บำรุงไข่ให้คุณแม่นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะปรึกษาแล้วก็ไม่รู้จะกินตัวไหนนะคะ สามารถ add ไลน์ทักมาได้เลยนะคะ ที่ที่ไลน์ Admin หมอหน่อยนะคะ ก็จะมี Admin คอยให้คำแนะนำคุณแม่อยู่นะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามข้อมูลได้เลยที่เพจ ดรหน่อย The Family เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคการบำรุงหรือก็การเตรียมตัวระหว่างจะมีน้องเป็นเรื่องราวให้คุณแม่ได้ติดตามนะคะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอหน้าจะเอาวิตามินคุณพ่อมาฝากเบาๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ